คุณเจอมาก่อนก็ต้องชัดเจนแต่ถ้าคุณยังไม่เจอครึ่งปีนี้เป็นครึ่งปีที่ คุณจะมีโอกาสในเรื่องของความรักจะมีโอกาสในความชัดเจนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับชาวโสดบางท่านพบรักจากไหนจากสายงานจากการทำงาน นะคะ จากการติดต่องาน ใดๆก็แล้วแต่นะคะและเป็นครึ่งปีที่จะมองในมุมว่าบางเคสจะได้พบปะคนสไตล์แบบคนรู้จักเก่าๆได้เพื่อนเก่าเพื่อนสมัยเรียน สมัยไปทำงานวัยเขาเรียกวัยเข้าทำงานอะไรอย่างนั้นอะวัยหนุ่มวัยสาวอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีโอกาสด้วยนะคะของชาวราศีเมษครึ่งปีนี้คนโสดหลายๆท่านนะคะต้องบอกก่อนว่าหลายๆท่าน บางท่านก็อาจจะมีตัวเลือกหมายถึง คุณมีสิทธิ์เลือก นะคะเขาเรียกว่าโสดเลือกได้เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเลือกใครดีหรือเราอยากจะเราคบเราคุยนะคะ2คน3คนเราก็อยากจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนไหนน่าจะเหมาะสมกับเราคนไหนเข้ากันได้ดีกับเรานะคนไหนส่งเสริมกับเราอันนั้นก็คืออีกหนึ่งเคสที่คุณมีตัวเลือกแต่ที่แน่นอนก็คือชาวเมษครึ่งปีนี้เป็นครึ่งปีของความรักมานะคะส่วนใครที่แอบคบกันซุ่มเงียบคบกันซุ่มเงียบดูใจกัน ครึ่งปีนี้จะมีความชัดเจนนะคะจะมีความชัดเจนในเรื่องของความรัก นะแบบว่าซุ่มเงียบคุยกันน่ะอารมณ์ประมาณว่า ประกาศอย่างเงี้ยมองตาชอบชอบชอบอะไรอย่างนั้นก็จะมีความชัดเจนต่อกันนะคะ โอ้เมษ รู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกนะ คะ เป็นครึ่งปีที่จะมองว่าตัวตนของคุณคุณจะได้โอกาสได้เพศตรงข้ามหรือได้แฟนเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์ด้วยนะคะชาวเมษ แล้วก็น่าจะมองในมุมมองว่าถูกตาต้องใจมากๆนะคะจะมองในมุมมองว่าได้สเปค ไม่ใช่สเปคอย่างเดียวอะค่ะมันได้ความเหมาะสม นะคะมันได้ความเหมาะสมต่างๆนานาด้วย โอ้ เป็นคู่ที่ มันส่งเสริมนะอุปถัมภ์หรือเกื้อกูลกันหรือส่งเสริมความเจริญร่วมกันนะคะมันเป็นการส่งเสริมความเจริญ นะคะในครึ่งปีนี้ ใครที่มีคนคุยก่อนหน้านี้ที่บอกว่ายังไม่มีเป็นแฟนยังไม่เป็นแฟนคุยกันเอ๊ะเอายังไง คลิกกัน เหลตากัน ครึ่งปีนี้จะมีความชัดเจนนะคะ ส่วน ชาวเมษค่ะ สำหรับคนที่คุยหลายคน ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณจะตัดสินใจเลือกแล้วล่ะนะคะตรงนี้หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณก่อนหน้านี้คุณมีคนคุยเข้ามาจีบยังไม่เป็นแฟนชัดเจน นะคะแล้วมันยัง